สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ป๊อบปี้แฟมิลี่วิถีชนบทเด้อสิพาเพื่อนๆมาเดินชมรอบๆวัดตะคร้อวนาราม วัดตะคร้อวนารามเนี่ยเพิ่นตั้งอยู่ตำบลบุฝ้ายอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เพิ่นเป็นวัดป่าสายปริวาส
พร้อมแล้วว่าตามนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา
ค่ะ เราก็จะย่างพาย่างชมรอบๆบริเวณวัดเด้อค่ะ พอดีว่ามื้อนี้ทางวัดเพิ่นมีงาน ศพ ก็เลย จะบ่ได้เข้าไปในศาลาหรือว่าเข้าไปในโบสถ์ก็สิ พาพี่น้องย่างชมรอบๆสถานที่วัดเพิ่น วัดเพิ่นก็ร่มรื่นร่มรื่นเป็นอยู่เทิงเขาพี่น้องวัดสิอยู่เทิงเขาเลย อันนี้ก็ย่างขึ้นเอิดเนิบๆ ก็มา นมัสการเด้อหลวงพ่อ เฮาก็ย่าง ชม คนหนุ่มคนแน่นก็สิย่างบ่ปวดขาปานใดดอก แต่ถ้าผู้เฒ่านี่สิได้สักไม้กระเท้าขึ้นพู้นล่ะ <laughs> เพราะว่าย่างขึ้นเนิน ย่างชมไปเรื่อยๆสองข้างทางเพิ่นบรรยากาศดีดีร่มรื่น ถ้าบ่มีงานนี่วัดก็สิเงียบสงบ เพราะว่าเพิ่นเป็นวัดป่าสายกรรมฐานเนาะ วัดอยู่เทิงเขาสองข้าง ทางเพิ่นก็เฮ็ดทางลงทางขึ้นทางลงสองฝั่ง มีหน่อหวาย เห็นตะไคร่น้ำเขียวๆอยู่นำทางถ้าแม่นฝนตกนี่ก็คือสิมื่นอยู่พี่น้อง <laughs> อันนี้ก็บรรยากาศก็หลังฝนตกอะค่ะก็ จะมื่นๆแหน่ทาง ย่างเราก็ระวังเอา เพราะว่านั่น ปกติแล้วลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อวิชิตเพิ่นก็จะมา กราบมาอันนี้ทุกมื้อแต่นี่ช่วง สถานการณ์โควิดนี่ล่ะ ลูกศิษย์ลูกหาก็มาบ่ได้ ทางก็เลยสิเป็นตะไคร่น้ำแหน่ นี่เพิ่นก็สิเฮ็ดหม้อง เทปูนหม้องไว้ให้ผู้พระ หรือว่า พวกแม่ออกมานั่งกรรมฐาน เวลาเพิ่นจัดงานเข้าปริวาส จะเฮ็ดเป็นล็อกๆๆๆไว้ นั่งสมาธิกัน ร่มรื่นดีพี่น้องวัดเพิ่นน่ะ ต้นไม้หลาย เราก็ย่าง ขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวสิพา ไปชมโบสถ์สองชั้นเพิ่นแต่ว่า <laughs> ก็สิบ่ได้เข้าทางในดอกเพราะว่าหลวงพ่อเพิ่นลงไปเทศน์อยู่ศาลาข้างล่าง เราก็สิได้ย่างชมรอบๆบริเวณกันเอา ทางก็จะวนไป ค่ะ นี่ก็ขึ้นมาบนยอดเขานี่ นี่ก็จะเป็นโบสถ์เพิ่นน่ะค่ะโบสถ์เพิ่นสองชั้น หลวงพ่อเพิ่นก็สิจำวัดอยู่ในชั้นล่างนี่ล่ะหลวงพ่อวิชิต มื้อนี้ก็บ่ได้ เบิ่งรอบนอกเอา <laughs> หลวงพ่อเพิ่นไปเทศน์อยู่ข้างล่าง <laughs> เข้าบ่ได้ ข้อยก็ย้านหมาหมาตัวบักใหญ่หนึ่ง โบสถ์เพิ่นก็สวยสวย ไปค่ะย่างลงกันค่ะที่นี่ ย้านหมา <laughs>
เมื่ออาศัยบิดามารดาเป็นแดนเกิดแล้ว
จะเบิ่งสั้นหรือบ่สั้น
ข้า
<laughs> โอ้ย
ก็ผสมส่งผลให้ เมื่อ
ทางลงสองข้างทางร่มรื่นมากค่ะ
ได้ เพราะฉะนั้นชีวิต สรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ ก็อยู่ได้ก็เนี่ย เมื่อถึงวาระก็จะติดตาม ร่างกายของลูกหลาน พิจารณาว่าเป็นพระมาทุกตัวไม่เที่ยง
พระธรรม
มีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดา
จากหม้องเพิ่นจำวัดลงไปศาลาข้างล่างมันไกลมันเป็นเนินนำพระผู้เฒ่าเพิ่นก็เลย
อะไรที่โลก มีการเวียนว่ายตาย
ขับรถไปนำตามยุคตามสมัยอะเนาะ
ก็ได้ถ้าเรายังไม่หมดกิเลสอาสวะเมื่อไหร่ก็ ยังมี กิเลสก็ทำให้ทำกรรม ทำกรรมก็มีวิบากกรรม เมื่อมีวิบากกรรม กรรมก็ติดตามตนไป ถ้าเราหมดกิเลส
น่ะเห็นบ่ เจ้าถิ่นมาล่ะ
จากพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าจากสาวกทั้งหลาย
โอ้ย
ที่
แล้วข้อยย้านหมา
สำเร็จ เป็นพระอรหันต์
นำวัดนำวาเดี๋ยวนี้หมาก็หลายหลายข้อยก็ย้านหมากัด
ก็ ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด ที่เราอยู่ใน วัฏทุกข์ มีการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ทุกวันเนี่ย
สถานที่วัดเพิ่นก็
เพราะ กิเลส
หม้องจอดรถก็จอดนำข้างถนนนี่แหละค่ะ
ทำให้เกิด
นี่ตรงนี้ก็สิเป็นหม้องไว้ให้พวกแม่ออก
เกิดการ
ที่มาเข้าปริวัติ มานั่งสวดมนต์กัน
คนที่จะฆ่าตาย
เพิ่นจะเอาปูนมาวางแท่นปูนมาวางไว้
ไป
เบิ่งพุ่นน่ะหมาโตบักใหญ่พี่น้องเอ้ย
ถ้าเราเดินตามอย่างอริยมรรคมีองค์แปด
เป็นหมาแบบว่า ชาวบ้านเอามาปล่อย
มีสัมมาทิฏฐิเป็นต้น ที่ข้ามพ้นไปจากการเวียนว่ายตายเกิดได้
วัด เพิ่นก็เลี้ยงไว้เนาะ
ก็เราเห็นอริยสัจ
ข้อยก็ย้านหมา
อย่างเราท่านทั้งหลาย
ลูกย้านหมาขึ้นสมองพุ่นล่ะข้อยน่ะแต่ข้อยก็เลี้ยงหมาอยู่เดะแต่ข้อยก็ย้าน
ที่เวียนตายเวียนเกิด เกิดมายังพบพุทธศาสนา นี่อาศัยได้สั่งสมบารมี
หลวงพ่อเพิ่นเทศน์อยู่ข้างล่างเดี๋ยวเรา
การสร้างทานบารมีเนี่ยการสละ
มานั่งพักฟังหลวงพ่อกัน
สิ่งของที่เราของ นั่นเนี่ย ไม่เสียดายทรัพย์สมบัติเลยทานบารมี
นี่ตรงนี้ ฟังหลวงพ่อเทศน์ไปนำข้อยเด้อพี่น้อง
ทานนี่สอนให้เป็นทานแม้แต่ ร่างกายสละร่างกายที่เป็นทานก็ดี
จะฟังแต่หลวงพ่อเทศน์เพิ่นเด้ออย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ข้อยนำเด้อพี่น้องเด้อ
ทานอุปบารมีทานบารมีแม้แต่ชีวิตเราหาได้ก็ ทานปรมัตถ์ แม้แต่รักษาศีลศีลบารมีเป็นต้นเพราะฉะนั้น บารมีต่างๆที่เราท่านทั้งหลาย ที่ได้สั่งสมมาตั้งแต่ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมี การถือบวชก็เป็นบารมีอย่างหนึ่ง ปัญญาบารมีการศึกษา
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอลา
ทางโลกธรรม ทางธรรมก็เป็นบารมีเรียกปัญญาบารมี
พี่น้องทุกผู้ทุกคนแค่นี้ก่อนเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะขอบคุณที่
แล้วก็ ความภาคเพียรความขยันหมั่นเพียร
ติดตามรับชม ขอบคุณที่กด
ตบะ
ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเด้อค่ะ
บารมีวิริยะบารมี
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
และความอดทนอดกลั้นเขาเรียกขันติบารมี ถ้าเรามีพร้อม ที่เราเกิดมาเนี่ยคนในนี้ ถ้าเราไม่สร้างสมซึ่งบารมีไว้ ถ้าเมื่อ ตายไปจากโลกเนี่ย ได้ถ้าเรามีบารมีมากเข้าก็ตายไปเกิดชาติใหม่ เราก็ติดบารมีเราติดตามตนไป เพราะฉะนั้น การเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร อันยาวนาน อันจะกล่าวว่ายาวนานหาเบื้องต้นเบื้องปลายไม่พ้น เนี่ย มีการเกิดมีการ